หลังจากนั้นก็เกิดกลุ่มอาชีพรองอาชีพเสริมอย่างที่ว่ามีกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองมีกลุ่มเลี้ยงปลาน้ำจืดมีกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษมีกลุ่มเพาะเห็ด มีกลุ่มเลี้ยงหมูตอนนี้มีกลุ่มผู้สูงอายุที่ผลิต ของของใช้ของใช้ทดแทนการนำข้าวมีไอ้จำพวกแชมพูสระผมน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าครีมอาบน้ำเราผลิตได้เองในพื้นที่ทั้งหมดเลยให้กลุ่มผู้สูงอายุเป็นผู้ดำเนินการ ในทุกกลุ่มทุกเรื่องจะผ่านการฝึกอบรมแล้วก็ไปทดลองทำทำแล้วได้ได้รับการยอมรับ ถึงจะทำขาย
จากแต่เดิมนี้คนในชุมชนเนี่ยเขาจะออยู่แบบ ฟุ้งเฟ้อแล้วก็แบบไม่รู้ตัวเองเนี่ย แล้วเมื่อ เมื่อเป็นแบบนั้นหนักๆก้าวเข้าเนี่ยก็เลยต้อง อ่าลุงประยง เวลามีการประชุมเนี่ยก็จะพยายามดึงคนที่ว่าเขาเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยให้ให้ให้พยายามที่จะเอาคนอื่นเข้าไปแล้วก็ไปฟังส่วนมากนี่จะเป็นการกระจายที่ว่าจะเอาคนที่ว่าเขายังไม่รู้ตัวเนี่ยไปนั่งฟังท่านให้ท่านพูดได้ฟัง พอท่านพูดได้ฟังแล้วเขาจะมองออกมองที่ทางออกว่าที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้สาเหตุมาจากอะไรบ้าง แล้วทำไมลุงประยงถึงอยู่ได้ครอบครัวลุงประยงถึงอยู่ได้แล้วทำไมครอบครัวลุงประยงถึงประสบความสำเร็จตัวหลักๆแล้วก็คือลุงประยงเป็นคนที่ให้เป็นคนที่ทำให้คนอื่นเขาได้รู้จักตัวเอง โดยวิธีการที่ว่าท่านจะพูดให้ฟัง แต่ไม่ได้เป็นการสอนเฉพาะตัวแต่จะพูดภาพกว้างๆเลยนี้ เมื่อเมื่อ ไอ้คำพูดตรงนั้นไอ้บรรยากาศตรงนั้นไปตรงกับความรู้สึกของคนที่นั่งฟังเขาสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ ก็เลย ทุกคนก็คิดว่าถ้าเอาแบบอย่างท่านแล้วครอบครัวจะอยู่ได้ ชุมชนจะอยู่ได้
ตอนนี้ก็มีสมาชิกที่เข้าสังกัดกลุ่มต่างๆอยู่ก็ประมาณเก้าร้อยแปดสิบ ประมาณเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดครอบครัวจาก หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครอบครัวในตำบลไม้เรียงที่ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอบต. ก็ทำให้กลุ่มต่างๆนี้สามารถจะไป จัดการในองค์กรของแต่ละกลุ่มได้เองโดยตั้งคณะกรรมการของกลุ่มขึ้นมาบริหารจัดการแต่ละกลุ่มแล้วก็มีกองทุนต่างๆเกิดขึ้นในแต่ละกิจกรรม ทุกหมู่บ้านในตำบลไม้เรียงตรงนี้มีการประชุมกันทุกเดือนทุกวันที่สองของเดือนต้องมาประชุมกันที่นี่คนสี่สิบคนนั้นแล้วมาทำธนาคารหมู่บ้านตรงนี้ด้วยแล้วเอาปัญหาต่างๆที่เขาไปทำในพื้นที่และพบกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นมาวิเคราะห์กันมา เพื่อต้องการ เอาแนวทางในการที่จะ ร่วมมือกันแก้ปัญหา ในภาพรวมๆเพื่อให้แต่ละกิจกรรมสามารถพัฒนาไปได้แล้วก็ดำเนินการไปตรงกับแนวทางที่เราได้ร่วมกันกำหนดว่าต่อไป ในคนในชุมชนไม้เรียงจะต้องพึ่งตัวเองให้ได้จะต้อง จัดการกับทรัพยากรของชุมชนให้ได้โดยชุมชนเอง
เห็นไหมล่ะถึงจะหลากหลายอาชีพต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเขาก็รวมพลังกันได้ เพราะเป้าหมายก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์สุขร่วมกัน <laughs> งั้นขอตังค์กินข้าวห้าร้อยเนี่ยเฮ้ยไปทำงานให้เสร็จก่อนพลังกลุ่มเนี่ยต้องเกิดจากการร่วมกันคิดร่วมกันทำไม่ใช่ใครเป็นผู้ให้หรือผู้รับแต่ฝ่ายเดียวสาธุ โอ้ยแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วว่าการรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ยังไงอ่ะอืมโน่นโน่นโน่น
จากยางพารา เราก็ ไม่ได้ทำอะไรกัน แล้ว เมื่อเกิด กลุ่มกิจกรรมขึ้นมาจะ ไม่ว่าจะเป็นไก่พื้นเมืองหรือจะเป็นการเพาะเห็ดเป็นหมูเป็นการเลี้ยงสุกร คือเราเอาเวลาว่างมาทำเป็นอาชีพเสริม เพื่อที่จะได้ลดต้นทุนในการ ใช้จ่ายในครัวเรือน แทนที่เราจะไปซื้อเขา เรากลับมาแลกเปลี่ยนกันเอง เมื่อเรา ลด รายจ่ายได้ก็ ความเป็นอยู่ก็ต้องดีขึ้นแน่นอน
การรวมกลุ่มเนี่ยมันเป็นผลดีก็คือว่าทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คนเราเนี่ยก็มีความรู้ในแต่ละด้านในแต่ละเรื่องเนี่ยย่อมจะแตกต่างกันแต่เมื่อเรามารวมกลุ่มนั่งพูดนั่งคุยนั่งคิดร่วมกันคิดร่วมพูดร่วมคุยกันเนี่ยก็มาแก้ปัญหาด้วยกันเนี่ยทำให้เกิดการทำให้การรวมกลุ่มเนี่ยแก้ปัญหาได้
จริงๆแล้วการทำเห็ดตรงนี้ ทำคนเดียวก็ได้ นั่นคือเราพูดถึงเฉพาะการผลิตนะคะผลิตคนเดียวก็ได้แต่วิธีการจัดการผลผลิต วิธีการจัดการวัตวัตถุดิบวัสดุต่างๆที่ต้องเอามาจากภายนอกตรงนี้ ซึ่งมัน เรายังต้องตกเป็นเครื่องมือของนายทุนอยู่คือวิธีการจัดการชุมชนไม่ได้จัดการเอง เพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มนี้เป็นวิธีการที่ว่า ชาวบ้านชุมชนเนี่ยสามารถจัดการเองได้
อ๋อพลังกลุ่มนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยก็ต้องให้กลุ่มช่วยกันคิด คิดแล้วก็ช่วยกันทำ ทำแล้วก็จะเกิดพลังการจัดการ แล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันวิเคราะห์ก็จะเกิดพลังภูมิปัญญาใช่ไหมการจะทำอะไรก็ตามที่เกิดจากความคิดจากภูมิปัญญาของคนหลายๆคนช่วยกันคิดช่วยกันทำเนี่ยมันก็ย่อมจะเกิดประโยชน์สุขกับส่วนรวมอย่างแน่นอนอ่ะ <laughs> เก่งมากนายนี่หัวแหลมพอๆกับฉันเลย โอ้ยแต่ตอนนี้ชักหิวแล้วไปก่อนแล้วนะอ้าวเดี๋ยวสินายบอกว่ารวมกันเราอยู่ไงฮะก็ใช่อ่ะสิฉันก็เลยจะไปรวมกลุ่มกับสาวทางโน้นอ่ะแต่ถ้านายจะอยู่ตรงนี้ก็ตามใจฉันไปก่อนแล้วนะโอ้โหเดี๋ยวสิรอด้วยโอ้
ชุมชนของเราเข้มแข็ง เพราะเราร่วมแรงร่วมใจ ปรึกษา หารือกันไป ปรึกษาหารือกันไปปัญหาเล็กใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวความรู้ผู้ภูมิปัญญาเราพัฒนาก้าวหน้าเต็มที่ ทำงานก็ได้ผลดี ทำงานแล้วก็ได้ผลดีชุมชนเรานี้มีแต่รอยยิ้ม ทุกคนต่างเสียสละรักษาสัจจะเพื่อประโยชน์ชุมชน ผู้นำเราก็อุทิศตน ผู้นำเราก็อุทิศตนพวกเราทุกคนคือชุมชนเข้มแข็งพวกเราทุกคนคือชุมชนเข้มแข็ง คือชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนของเราเข้มแข็งเพราะเราร่วมแรงร่วมใจ ปรึกษาหารือกันไป ปรึกษาหารือกันไปปัญหาเล็กใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวความรู้ผู้ภูมิปัญญาเราพัฒนาก้าวหน้าเต็มที่ ทำงานก็ได้ผลดี ทำงานแล้วก็ได้ผลดีชุมชนเรานี้มีแต่รอยยิ้ม ทุกคนต่างเสียสละรักษาสัจจะเพื่อประโยชน์ชุมชน ผู้นำเราก็อุทิศตน ผู้นำเราก็อุทิศตนพวกเราทุกคนคือชุมชนเข้มแข็งพวกเราทุกคนคือชุมชนเข้มแข็ง คือชุมชนเข้มแข็ง